ดาวการงานของคุณเข้ามาอยู่ในภพวินาศได้พักใหญ่แล้ว ทำให้การงานมีความอึดอัด ยกเว้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวินาศ เช่น งานประกัน งานการเดินทาง งานการซ่อมแซมรักษาเป็นต้น แต่ครึ่งปีนี้จะมีดาวอีกดวงมาช่วย ให้ความอึดอัดลดทอนลง แต่จะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงก่อน ต้องกล้าเปลี่ยนแล้วจะเจอเจอกับงานดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งปีแรก ของชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงครึ่งปีแรก เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ย เราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมากครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่า โดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้ สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวพฤษภดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวการงานคือดาวพระราหู ดาวการเงินคือดาวพระพุธค่ะ ทีนี้เราจะไม่ได้ตามดาวดวงเล็กๆอย่างที่อธิบายไปนะคะ เราจะมาดูดาวดวงใหญ่ๆกันเลย นั่นก็คือดาวสำคัญที่สุดเลย ดาวการงานของคุณนั่นแหละ ดาวพระราหู ท่านสถิตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพเรือนวินาศเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ณ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะยังสถิตอยู่ จริงๆก็จะอยู่ยาวไปจนถึงช่วงประมาณตุลาปี หกหก เลยนะคะ ทำให้การงานเนี่ยมันมีความอึดอัดค่ะ วินาศแปลว่าอึดอัด หรือบางทีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ยกเว้นกับอาชีพการงานบางอย่างเท่านั้นที่จะดวงขึ้นดวงดีนะ นั่นคืองานที่เกี่ยวกับวินาศ เช่นพวกประกันชีวิตประกันวินาศภัย งานทนายความ งานต้องต้องที่ต้องไปอยู่ท่ามกลางความเสียหาย ท่ามกลางการวิวาทะ การทะเลาะวิวาทเนี่ย งานที่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรม งานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ วินาศนี่แปลว่าการเดินทางก็ได้ด้วยนะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับพวกการซ่อมแซมรักษาหมอพยาบาลช่าง พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับวินาศก็จะโดดเด่นรุ่งโรจน์ดี แต่ก็อาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานที่ตรงกับสิ่งเหล่านี้จะอึดอัดเยอะเลยนะ จะมีการงานที่มีอุปสรรคปัญหาให้เราจะต้องจุกจิกเหนื่อยเหน็ดเหน็ดเหนื่อยใจ แต่ดาวการงานอยู่ตรงนี้เนี่ยมาตรฐานเนี่ยก็เข้มแข็งดีไม่ได้อ่อนแรงเหมือนช่วง ปีหกสี่ หกห้านะคะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าดาวมันเข้มแข็งถึงแม้จะมีเรื่องอึดอัด แต่คุณก็ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาการงานไปได้แหละ ทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระพฤหัสนี่ก็ดาวใหญ่ ท่านสถิตอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่เมษาปีหกห้าแล้ว พอมาปีนี้นะคะ สิบเก้า เมษาปีหกหก ดาวดวงนี้จะย้าย เอาก่อนที่จะย้ายก่อนตั้งแต่ช่วงมกราคมกุมภามีนาไปจนถึงประมาณครึ่งเดือนแรกของเมษาเนี่ย ดาวอยู่ตรงนี้ก็ดี เขาเป็นดาวแห่งความสำเร็จดังนั้นเนี่ยการงานของคุณถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามีเรื่องจุกจิกให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แต่คุณก็สามารถแก้ไขให้มันสำเร็จได้ ทีนี้พอดาวเปลี่ยนดาวย้าย ย้ายไปไหนล่ะ ย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศนะคะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้มาเจอกันกับดาวพระราหู ดาวการงานของคุณ มันก็เลยก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะแต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณยังไม่ได้รู้สึกอยากเปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาไปซึ่งการอึดอัดน้อยลงหรือเปล่านะมีความคลางแคลงระแวงสงสัยตรงนี้อยู่เหมือนกัน มันไม่ได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากนัก หรือเป็นการเปลี่ยนที่ยังไม่ได้เห็นเลยว่าเงินเดือนจะเพิ่มขึ้นสูงเยอะมากนัก ยังไม่ได้แน่ใจเลยว่าเราจะหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่านะ มันมีความกังวลตรงนี้อยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่คุณเป็นลัคนาพฤษภเนี่ย เป็นลัคนาของคนที่เป็นธาตุดินเนี่ย ธาตุดินก็ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วด้วย ดังนั้นพอเจอการเปลี่ยนแปลงบางทีไม่กล้าเปลี่ยน พอไม่กล้าเปลี่ยนเนี่ย มันก็เลยบางคนก็มีตัวเลือก คือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ พอไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ อะ งั้นเลือกไม่เปลี่ยน พอเลือกไม่เปลี่ยน คุณก็รู้อยู่แล้วล่ะ ว่ามันก็จะจมอยู่กับสิ่งเดิมๆ ปัญหาเดิมๆคุณอาจจะสบายอกสบายใจในจุดที่ว่ามันเป็น comfort zone ของคุณ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร แม้มันจะอึดอัด แต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าทุกวัน เรารู้ว่าเราจะต้องไปเจอปัญหานี้ ไม่ใช่ปัญหาใหม่ ไม่อยากเซอร์ไพรส์ ไม่อยากจะต้องเจอปัญหาใหม่ แต่ถ้าคุณอยู่ในจุดที่บางครั้งคุณไม่ได้มีสิทธิ์เลือก ซึ่งบางทีสถานการณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคุณมีดาวมฤตยูเนี่ย นะที่เขาก็จะเข้ามานะคะทับลัคนาของคุณอีกเช่นกันจะเข้ามาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาปี หกหก ดาวมฤตยูนี่ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ดังนั้นคุณอาจจะอยู่ในจุดที่คุณเลือกไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแม้ใจจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม ใจจริงลึกๆอ่ะไม่อยากเปลี่ยนหรอก เพราะว่ายังยึดอยู่กับ คอมฟอร์ตโซนเดิมๆ ยังยึดอยู่กับที่เดิมๆ ทั้งๆที่ที่เดิมๆก็อยู่แล้วอึดอัดด้วยนะนะ แต่ก็ต้องเปลี่ยน ซึ่งจริงๆแล้วเปลี่ยนไปเถอะ มัน มันจะดีนะ แต่ว่ารอยต่อของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอาจจะขรุขระสักหน่อย อาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะดีจริง เลยนะคะ ต้องรอคอยอีกนะ แต่มันจะดีเพราะว่าดาวแห่งความรุ่งเรืองคือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาสถิตอยู่ในภพแห่งความรุ่งเรืองค่ะ เป็นเกษตร นี่คือภพสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นเนี่ยชีวิตคุณมันมีเกณฑ์แห่งการเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าคุณไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าจะให้คุณไปเจริญก้าวหน้าจากจุดไหน เพราะว่าคุณย่ำอยู่กับที่ในจุดเดิมแล้ว ดังนั้นต้องกล้าเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ ความเจริญก้าวหน้ามันก็มาพร้อมกับตัวของตัวเงินนั่นแหละ เพียงแต่ตัวเงินหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เห็น benefit หรือตัวเงินที่ชัดเจนนักว่ามันจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้น ทันทีทันใดของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปก่อน เพื่อที่จะค่อยไปรอในโอกาสหน้าที่จะได้เติบโตมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคุณอยู่ในที่องค์กรเดิม ซึ่งมันตันแล้ว มันไม่มีที่คุณจะ step up ขึ้นไปได้อีกแล้วอย่างเงี้ย คุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามันตัน แต่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามันมีปัญหานะ อึดอัดแต่คุณก็รู้สึกว่าเออแต่มันก็เป็นปัญหาที่เรารู้ว่ามันจะแก้ยังไงเนอะก็ไม่ค่อยอยากจะไปหาปัญหาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณมองไปข้างหน้าคุณก็ได้เท่านี้มันตันแล้ว การที่คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตรงนี้มันอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่ได้ทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งณทันทีที่คุณเปลี่ยน แต่มันอาจจะเป็นโอกาสที่คุณได้ไปอยู่ในที่ที่มันไม่ตัน แต่ตอนนี้คุณอาจจะย้ายไปโดยได้เลเวลเดิมๆตำแหน่งคล้ายๆเดิม benefit รายรับเงินเดือนพอๆเดิม แต่คุณต้องมองไปว่าไอ้แผนกนั้นที่คุณจะไปอ่ะมันยังมีที่ให้คุณได้เติบโตได้อีก แล้วคุณจะได้เติบโตในโอกาสข้างหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องยอมย้ายยอมเปลี่ยนไปในสู่ในจุดที่คล้ายๆเดิม แต่มันมีรูมให้คุณได้ขยับขึ้นในอนาคตนะคะ ต้องมองไปในอนาคตอย่ามองแค่ปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าโอ้เปลี่ยนไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรเพิ่มเลยนะคะเออต้องมองไปไกลกว่านั้นแต่ ความคิดของคนก็ต่างกัน บางคนก็ไม่ได้ต้องการนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่จะต้องการที่จะต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วคุณรับได้กับการที่มันอยู่ตรงนี้แล้วมันตันแล้ว แต่มันก็เป็นปัญหาเดิมๆ ที่คุณอึดอัดอึดอัดหน่อย ก็ ก็อยู่ไปนะ เพราะเดี๋ยววันนึงดาวการงานของคุณก็ต้องย้าย พอดาวการงานย้ายไปอยู่ในจุดที่ดี มันก็หายอึดอัดเองนะ แต่มันต้องรอหน่อยกว่าจะย้ายก็เป็นช่วงปลายปีนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เริ่มกันที่ไพ่ตัวตนของคุณเลย คุณได้ไพ่ของคนที่เบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆนะคะ อยู่กับจุดเดิมๆ ไม่มีที่จะไป ที่จะทำให้มันเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้มากขึ้น ไปทำงานในแต่ละวันก็รู้แหละว่าจะต้องเจอกับปัญหาอะไร ก็รู้ด้วยว่าจะต้องแก้อย่างไร แล้วก็รู้อีกว่าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่ เป็นรูทีนแบบนี้เดิมๆ ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหน่ายอยู่เหมือนกัน แต่การเงินก็มั่นคงดีนะ คุณก็ enjoy กับการเงินกับรายรับที่มั่นคงมาตรงนี้นี่แหละนะ เพียงแต่ว่ามันก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะในชีวิต ทีนี้มันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาตามที่อธิบายแบบดวงดาวนั่นแหละค่ะ พอมีดาวขยับย้ายในการเปลี่ยนแปลงมันก็เข้ามานะ แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยดวงดาวยังแบ่งรับแบ่งสู้นะ ยังบอกว่าคุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ คุณมีทางเลือก แต่ไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าบางทีคุณไม่มีทางเลือกนะ เพราะถ้าไพ่ judgment เข้ามาพร้อมกับไพ่ temperance เนี่ยแปลว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากเปลี่ยนก็ตาม แต่องค์กรหรือว่ากิจการการงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณ มันบีบบังคับนะคะ สถานการณ์รอบข้างบีบบังคับให้คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยไม่น่าจะได้แล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนเพื่อไปสู่ในสิ่งใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อกลับไปทำสิ่งเดิมก็เป็นไปได้ หรือบางคนเคยทำกิจการเดิม เคยทำมานานแล้วนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนมาทำกิจการปัจจุบันเนี้ย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะนำพาคุณไปสู่กิจการเดิมๆ สินค้าเดิมๆที่เคยขายเมื่อสมัยแต่เก่าก่อนก็ได้ หรือถ้าทำเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็อาจจะได้กลับไปอยู่ในองค์กรเดิมๆ หรือเป็นองค์กรใหม่แต่เจ้านายคนเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเดิมๆอย่างเงี้ย มันมีโอกาสเหมือนกันที่จะได้กลับไปสู่อะไรเดิมๆที่เคย คุ้นเคย มันไม่ใช่ใหม่ซะแบบใหม่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ดังนั้นสำหรับคนที่ยังหวงแหน comfort zone ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอย่างชาวพฤษภชาวธาตุดินเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนัก ถึงจะเปลี่ยนแปลงยังไงมันไม่ถึงขั้นใหม่แบบ brand new มันยังมีอะไรเดิมๆที่ทำให้คุณยึดติดยึดเกาะได้ ยังมีอะไรที่ทำให้คุณยังคุ้นเคยนะ อาจจะยังเป็นเนื้องานเดิมๆ หรือคนร่วมงานเดิมๆ ลูกค้าเจ้าเดิมๆ แต่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ ไม่ ไม่ได้แบบทำเหมือนเดิมเป๊ะอะนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ถึงแม้ว่าจะถูกบังคับ แต่คุณมีภาพไพ่ของการสองจิตสองใจด้วยนะ เอ๊ะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนดี ก็จริงๆแล้วก็ทำเป็นคิดไปอย่างนั้นแหละ ถึงเวลาแล้วอ่ะ มันเป็นไฟบังคับ มันต้องเปลี่ยนนะ โดยส่วนใหญ่นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเลือกไม่ได้นะคะ ยกเว้นก็จะมีดวงของบางคนเท่านั้นที่คุณอาจจะเลือกได้ อันนั้นก็แล้วแต่คุณ แต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันนำไปสู่สิ่งที่ดีแหละค่ะ เพียงแต่ต้องรอเวลาหน่อย เพราะว่าภาพไพ่การเงินเนี่ยถือว่ามั่นคงดี แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นอู้ฟู่อะไร ไพ่เจ็ดเหรียญที่มาติดตัวคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นไพ่ของการเงินที่เราจะต้องหว่านพืชวันนี้ เพื่อไปหวังผลในวันข้างหน้านะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยก็คือวันนี้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อไปอยู่ในจุดที่รายรับยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากไปกว่าปัจจุบันมากนัก แต่คุณมองไปข้างหน้าแล้วการหว่านพืชตรงนี้เนี่ยในอนาคตมันมีพื้นที่ที่ทำให้คุณได้มีรายรับมากขึ้น ได้มีเงินเดือนที่มากขึ้น ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนมาตรงนี้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่เริ่มเปลี่ยนมาในวันนี้ วันหน้ามันก็ไม่เกิด ถ้าคุณไม่หว่านพืชวันนี้ วันหน้าเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์มันก็ไม่ผลิดอกออกผลมา ดังนั้นวันนี้ก็คือก็ต้องทำนะคะ แต่วันนี้รายรับของคุณเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อู้ฟู่ไม่ได้ step up ไม่ได้เลื่อนอะไร แต่มันก็พอกินพอใช้ ยังมีเงินเหลือพอเพื่อที่จะไปให้กับคนที่เขาเดือดร้อนกว่ายังได้อยู่เลยนะคะ มีไพ่หกเหรียญเข้ามา นี่คือไพ่ของการ บริจาคนะคะหกเหรียญนี่คือคุณคือคนเสื้อแดงนี่นะไม่ใช่คุณเป็นขอทานที่นั่งอยู่นะดังนั้นเนี่ยคุณก็ยังมีเงินที่จะไปบริจาคคนอื่นช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนกว่าคนที่ยังมีเงินไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยแปลว่าก็ต้องอยู่ดีกินดีพอสมควรแหละค่ะดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะไม่ได้นำพามาซึ่งรายได้ที่มากขึ้นที่ step up ขึ้นก็ตามนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถเยอะมากนะไพ่ในบุคลิกภาพลึกๆของคุณนี่ได้ไพ่ Hermit ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่คงแก่เรียนหรือคงแก่ประสบการณ์คือแก่ประสบการณ์มากเลยนะเชี่ยวชาญมากๆแล้วคุณเป็นที่ต้องการของหลายๆองค์กรหรือว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าที่เขาอยากได้คุณเอ่อมาทำงานให้หรือว่าอยากร่วมงานด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อไอศักยภาพของคุณตรงนี้เนี่ยทำให้คุณยังเป็นที่นับหน้าถือตาต่อคนรอบข้างเจ้านายค่อนข้างที่จะ appreciate นะคะก็ เมตตาเอ็นดูคุณดี ถ้าใครไม่มีเจ้านายก็คือลูกค้า ลูกค้าก็ถือว่าเป็นเจ้านาย ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะชอบในผลงานของคุณ ชื่นชม และมั่นใจ เชื่อมั่นกับผลงานของคุณ เพื่อนร่วมงานมีบ้าง บางคนที่เป็นศัตรูขัดขัดกัน แต่ไม่ถึงขั้นศัตรูประหัตประหารแทงข้างหลัง ไม่ใช่แบบนั้น ออกแนวขัดแย้งกันในทางด้านของการทำงาน ทางด้านของวิธีการทำงานมากกว่า ซึ่งก็สามารถที่จะคุยเคลียร์กันได้ จบกันบนในห้องประชุม ทะเลาะกันในห้องประชุม ออกมาก็เป็นเพื่อนกันกอดคอกันไปกินข้าวได้ ไม่ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ลูกน้องก็ดี ลูกน้องนี่ได้ไพ่ของคนทำงานเก่ง แต่อาจจะทำงานช้าไปสักหน่อยนะ ดังนั้นลูกน้องเนี่ยอาจจะต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม แต่ slow but sure นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีงานที่เป็นงานเร่งด่วน อันนี้คุณอาจจะต้องให้ เอ่อ ช่วยงานลูกน้องหน่อย เพราะลูกน้องจะทำงานช้า แต่ถ้าคุณต้องการงานเป๊ะ แล้วก็อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลย ลูกน้องทำงานได้ไม่ค่อยผิดพลาดเลยนะคะ ดังนั้นสถานการณ์ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ดูจริงๆก็ไปในทิศทางที่ดี มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่ได้ถึงขั้น โอ้โห เปลี่ยนแปลงหวือหวาที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับมันมากนัก แต่คุณต้องมองไปในอนาคต การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณในภายหลังค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ